สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ครับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 7 นะครับ ครับมื้อนี้มาชมบทวิเคราะห์กันนะครับจากแอดมินเส้นเคยนะครับ ก็เรียกว่าเปิดตัวภาษาอีสานนะครับ ก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกครับท่านผู้ชมเป็นนัดที่ 7 ของ ฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลพบกับซิตี้ซึ่งจะเตะกันที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลเป็นเจ้าบ้านนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมนะครับของทั้ง 2 ทีมครับเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับนักเตะบาดเจ็บมีฮาวิเฮเลียตนะครับติอาโกอาคันโตราเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ สำหรับทีมนิวนะฮะ เจมมินเนอร์นะครับมีโอกาสสอดแทรกเล่นเป็นตัวจริงแทนเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนทางด้านขวาหลังจากบาดเจ็บนะครับ ส่วนเฟอร์มิโนนะครับ หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีในนัดที่ เจอกับปอโต้นะครับที่ยิง 2 ประตู ก็จะกลับมานั่งเป็นตัวสำรองและให้ดิโอโกโจต้าได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งคือติโจนจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ในตำแหน่งกองกลางอีกครั้งนาบีเกต้าก็เป็นตัวสำรองเป็นพร้อมเป็นตัวเลือกนะครับ แล้วก็ตีโก้ก็ยังไม่พร้อมนะฮะ ส่วนทางด้านแนวรับนะครับเจอมาติฟจะได้จับคู่กับเวอร์กิลฟานไดอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าสภาพร่างกายจะฟิตหรือเปล่าก็มีโอกาสสอดแทรกก็คือโกนาเต้แล้วก็โจโกเมสนะครับแต่สื่อมองว่าน่าจะเป็นมาติฟกับฟันไดนะครับที่จะลงจับคู่กัน นี่คือสภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับทีมนิว เรามาดูฝั่งของซิตี้กันหน่อยนะครับนักเตะที่รับบาดเจ็บนะครับอินไคกุโนกันนะครับไม่มีชื่อแน่นอนเบนจามินเบนดี้นะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์จินเชนสโกนะครับ ที่มีการบาดเจ็บนะครับ ส่วนทีมนิวนะฮะเขาบอกว่า ทางด้านจอห์นสโตนนั้นรอโอกาสที่จะได้ประเดิมสนามให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในซีซั่นนี้ หลังจากที่ กองหลังนั้น ซิตี้ชอบใช้นะฮะ เป็นทางฝั่งของลูเบนดีอาสนะครับจับคู่กับเออร์มาลิกลาป็อกซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ นาธานอาเก้นะครับซึ่งตอนนี้จอห์นสโตนเป็นตัวเลือก ลำดับท้ายๆเลยในตำแหน่งแผงหลังนะครับ ส่วนในด้านแนวรุกนะครับพวกเขาก็ จะ ใช้ฟิลโฟเดนลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะฮะหลังจากนัดที่เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นได้เป็นตัวสำรองนะครับ ในส่วนของ ถ้าหากได้ลงนะครับฟิลโฟเดนได้ลงเป็นตัวจริงก็อาจจะดันเควิน เดอบรอยน์เล่นสูงขึ้น ในตำแหน่ง เป็นศูนย์หน้าของทีมเลยครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือแจ็คกิลลิตนะครับหลังจากที่ฤดูกาลนี้เป็นตัวจริง ให้กับซิตี้มาโดยตลอดนะครับเป็นตัวที่เด็ดนะครับก็จะเริ่มสนามอีกนะครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่านักเตะ จะมีการล้าหรือไม่นะฮะแต่ว่าสื่อก็มองว่าน่าจะได้เป็นตัวจริงสำหรับแจ็คกิลลิตนะครับส่วน ตำแหน่งอื่นๆนะฮะนั่นก็คือราฮิมสเตอร์ลิงกับเลียสมาเลสที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ในนัดที่แพ้ปารีสนะครับก็จะได้เป็นตัวสำรอง แล้วก็จะเป็นกาเบรียลเซซุสนะครับและฟอรันโตเลสที่จะได้ออกสตาร์ท เป็นตัวจริงนะครับคือแย่งกัน2คนนี้นะฮะ นี่คือสภาพความพร้อมของทางฝั่งซิตี้ เรามาดูทางฝั่ง line up กันหน่อยที่คาดการณ์ว่าจะใช้ลงสนามนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ ลิเวอร์พูลนะครับเจ้าบ้านที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย อาริสันเบเกอร์กองหลังผู้รักษาประตูนะครับกองหลัง 4 คนเป็นทางด้านซ้ายอันดรูโรเบร์สัน เซนเตอร์ใช้เวอร์กิลฟันไดจับคู่กับเจเอลมาติฟนะครับส่วนทางด้านขวาเป็นเจมส์มินเนอร์ ตรงกลางนะครับใช้เคอร์ติสโจนะฮะแล้วก็ฟามินโยนะครับแล้วก็ จอร์แดนแฮนเดอร์สันทางด้านขวานะครับในตำแหน่งกองกลาง ส่วน3ประสานใช้มาเน่โจต้าและซาร่านะครับ แล้วก็ยับมาดูทางฝั่งของ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์นะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันผู้รักษาประตูก็เป็นเอริชอนโมโรเอสนะครับกองหลัง4คนเป็นคลายวอลเกอร์ทางด้านขวาลูเบนดิอัสตรงกลางจับคู่กับเอเลมาลิกลาป็อกซ์นะครับแล้วก็ทางด้าน ฟุตแบ็กซ้ายเป็นเจ้าคันซูโลส่วนตรงกลางนะครับก็จะใช้บาร์นาโดซิวานะครับ โรดี้นะครับ ฟิลโฟเดนนะฮะ ส่วนขวา ทางด้านซูน่าแผงเกมรุกนะครับใช้ ทางด้านขวาเป็นกาเบรียลเซซุสตรงกลางเควินบอย และทางด้านซ้ายเป็นแจ็คกิลินะครับ นี่คือ line up ของทั้งสองทีมนะครับ เรามาดูทางฝั่งของ สื่อหน่อยให้ใครชนะแน่เขาก็ให้ลิเวอร์พูลชนะ 2-1 นะครับโดยเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้นะครับเล่นดีมากนะครับเพียงแต่ว่า นัดที่พวกเขา โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนักก็จะมีเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่เสียไป3ลูกนะครับแล้วเจอเอซีมิลานที่เสียไป2ลูกนะครับแล้วก็มีเชลซีที่เสมอกันนะครับ เขาก็เลยบอกว่าแค่3แมตช์นี้ที่เล่นไม่ดีนอกนั้นเล่นดีหมดเลยชนะคู่แข่งแบบถล่มทลายนะครับส่วนซิตี้นั้นนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมง 2-0 นะครับโดยกุนซือเป๊ปกูเดล่านะครับ ก็ในลีกผลงานในลีกชนะเชลซีนะครับ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มานะฮะ ถือว่าเริ่มกลับมาเข้ารูปเข้ารอยแล้วแต่ว่า เสียขวัญและกำลังใจในแมตช์ที่ไปพ่ายกับปารีสแซงต์แชร์แมงเท่านั้นนะครับ ส่วนเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ดวลกับโจเซฟเป๊ปกูล่านะครับในสนามแอนฟิลด์เนี่ยเรียกว่าผลงานสูสีเลยนะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ในถิ่นแอนฟิลด์ไป4-1นะครับก็ กะจะมาล้างแค้นเป๊ปกูดิล่านะครับโดยสื่อก็ยังมาว่าเป็นลิเวอร์พูลชนะ 2-1 เพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับได้กองหลังเวอร์กิลฟันได ซึ่งฤดูกาลที่แล้วที่แพ้เนี่ยลิเวอร์พูลไม่มีฟันไดนะครับฤดูกาลนี้มีฟันไดและอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ แฟนบอลที่เข้ามาชมเกมในสนามนะครับจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีมากให้กับลิเวอร์พูลที่จะเก็บ3คะแนนสำคัญอันล้ำค่าโดยการเอาชนะซิตี้ไป2-1นะครับ ตั้งสื่อเขามองอย่างนี้นะครับเรามาดูทางฝั่งของ แฟนบอลกันหน่อยนะครับเขาก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะไปนะครับ 3-1 เขาบอก3 goal to 1นะฮะให้ลิเวอร์พูล winner 3-1 นะครับทาง ด้านฝั่งของแฟนบอล ส่วนทางฝั่งของเอ็นบินเองนะครับคู่นี้เนี่ย ดูแล้วเนี่ยสูสีออกได้3หน้าเลยแต่ยังไงเสียนะครับขออิงเจ้าบ้านนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีราคาต่อรองเยอะอะไรมากมายนะครับอาจจะเป็นการแค่ต่อแค่เรื่อง เล็กๆน้อยๆนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องซื้อใจเจ้าบ้านนะครับแล้วแฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรโดยส่วนตัวแอดมินก็ยังมองว่าปัจจัยสำคัญก็คือการเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นั่นแหละที่จะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเฉือนชนะซิตี้ไปได้นะครับแล้วก็จะ ทำให้ ลิเวอร์พูลคว้า3คะแนนได้สำเร็จอย่างแย่ก็แค่เสมอนะครับก็เลยมองว่าปัจจัยหนึ่งก็คือการที่มีแฟนบอลอยู่ในสนามนะครับก็เลยจะ มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะเก็บ3แต้มได้ อาจจะหื่นจับสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับจะร่วมสนุกด้วยการ คอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด ในการลงสนาม ในการชมบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับมีคู่ไหนที่แฟนๆอยากจะชมก็ พิมพ์มาบอกที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับส่วนคู่นี้ผมอิงไปทางลิเวอร์พูลครับให้ชนะฉิวเฉียดหรือว่าอย่างแย่ก็แค่เสมอนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ